สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจารุณัฐ คำทอง ชื่อเล่นโตโต้ อายุ สิบสอง ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านคำสมบูรณ์บึงเจริญ ความใฝ่ฝันของผมคือ การได้เป็นนักกีฬาทีมชาติครับ และผมก็จะตั้งใจฝึกซ้อม และทำความฝันให้สำเร็จครับ ความใฝ่ฝันของผมคือ การได้เป็นนักกีฬาทีมชาติครับ และผมก็จะตั้งใจฝึกซ้อม และทำความฝันให้สำเร็จครับ รางวัลที่ภาคภูมิใจ คือ รางวัลชนะเลิศ กรีฑา สี่ร้อย เมตร ระดับจังหวัด บึงกาฬเกมส์ครับ
ครับสำหรับเด็กชายจรุณัฐคำทองนะครับ ก็เป็นเด็กที่เรียนดีกีฬาเด่นนะครับสำหรับด้านกีฬานะครับ ก็มีระเบียบวินัยที่ดีนะครับ จะมาเป็นคนแรกแล้วก็กลับเป็นคนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลนะครับ ตามที่เขา ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ ทุกวันนี้ก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ให้น้องๆที่โรงเรียนนะครับ
สวัสดีค่ะ ครูจิดาภาธนคำดีนะคะ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากเวลาที่เลิกเรียน จารุณัฐจะกลับมาซ้อมกีฬาอยู่ที่สนามกีฬาของโรงเรียนเป็นประจำ ทุกๆวันที่คุณครูเห็นนะคะ แม้ในวันหยุดก็จะมาฝึกซ้อมกีฬาเป็นประจำค่ะนะคะ จารุณัฐเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านนี้ ซึ่งถ้าพัฒนาฝึกฝนตนเอง มั่นใจว่าจะประสบผลสำเร็จทางด้านนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ